ชาวเน็ตจับโป๊ะ ทิมพิธาโผล่สถานที่เดียวกันกับแอฟ ทักษอร เอ๊ะ มันยังไงยังไง ชาวเน็ตจับโป๊ะ ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์โผล่สถานที่เดียวกันกับแอฟ ทักษอร เอ๊ะ ยังไงยังไงกัน ไปด้วยกันไหม ตั้งแต่แอฟ ทักษอรกลับมาเป็นโสดก็ฮอตมาก และกระแสนั้นมาแรงจริงๆ สำหรับทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษ แถมหลายๆคนยังเชียร์แอฟ ทักษอรและทิมพิธาให้เป็นคู่กัน เพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆ แถมอายุก็ยังเท่ากันอีกด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านสาวแอฟได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับแพรวทอล์ก EP ที่ 56 ตอบทุกเรื่องกับแอฟ ทักษอร โดยสาวแอฟ ทักษอรยอมพูดแล้วสัมพันธ์ที่แท้จริงกับทิมพิธา หลังโดนจับตามอง โดยแอฟ ทักษอรกล่าวว่าเรารู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็เคยให้สัมภาษณ์ไปหลายครั้งแล้ว ตอนนี้เขาเป็นบุคคลที่น่าจับตามอง แอฟก็ไม่อยากให้มีอะไรไปกระทบเขาเหมือนกัน เวลาเสพข่าว สมมุติโดนว่าแรงๆ แอฟไม่ได้รู้สึกแบบเสียใจจังเลย แต่เราจะรู้สึกแบบ ล่าสุด ชาวเน็ตจับโป๊ะทิมพิธาโผล่สถานที่เดียวกันกับแอฟ ทักษอร เอ๊ะยังไงกันแน่ โดยเกิดจากทางด้านเจ้าของร้านตัดผมชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์รูปภาพทิมพิธามาตัดผมที่ร้าน แต่บังเอิญก่อนหน้านี้ ทางร้านก็ได้โพสต์รูปของแอฟ ทักษอรที่มาตัดผมเช่นเดียวกันแถมเจ้าของร้านยังบังเอิญใส่เสื้อสีคล้ายกันทั้งสองวันด้วย ซึ่งงานนี้ต่างก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย บางก็บอกว่าทำไมเจ้าของร้านใส่เสื้อตัวเดิมคะ มันบังเอิญใช่ไหมคะ แน่แล้วคือเจ้าของร้านใส่เสื้อตัวเดียวเลยนะคะ ไม่รู้ตาฝาดไหม สังเกตดูดีๆ เหมือนเสื้อคนละตัวกัน ทั้งนี้ก็ยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดว่า เพราะทางร้านยังไม่ได้มีการออกมาตอบแต่อย่างใด